สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะ มาเบิ่งสร้างเพิ่น ปูแป้นเฮือน
นี่นี่ไง
พี่น้องเอ้ย
ทำนี่บ่
โอเคบาด
เนาะ
โอ้ยจงไว้บนอันโทน้ำลาย
สร้าง
โอ
แน่
้
สร้างเกิ่งกับสร้าง
แล้วกิน ละ
เออบนโทน้ำลายยามอันเพิ่นสูบยาเด้
สูบยาก็หาเนี่ยมาเขี่ยเลย
สร้างเกิ่งกับสร้างอันงูด
ครับธรรมดามัน ก็มี
แม่นว่ากัน
แมนแมนแมน
เกิ่งบ่แม่นอีขี่ติดส่งบ่นี่น่ะบ่
หัว
ไอ้เกิ่ง อิหยังติดส่งกันน่ะ
อยู่กองก้นใส่หมดแล้วเขาเห็นวัดเนี่ย
โอ้ย เออ ขี่ติดส่งบ่จัก โอ้ย
เพิ่นไปนั่งว่านี่นั่งในตังตั้งติดโกดนั่น
อืม
ตั้งแต่ก้น
เต้าหัวมันคน
เฮ็ดสลกแท้กัน
ทางนี้ก็งามได้ทางนี้น้อยเกิ่ง เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ได้ซ้ำนี่ก็ว่า บุญหัวแล้ว
เป็นบุญแหล้ว
แม่น
พระเจ้าสิได้บ่เจ้าหาเอง
บุญหัวเจ้าแล้ว
บ่ได้ดอก
บุญหัวเจ้าหลายแล้ว
อายุบ่ยืนตายก่อนแล้ว
เขาเรียกว่า
นอกเลยนะ บ่แม่นจังซั่นมากินทางนี้มา
อิหยังก็บุญลูกกับเมียใด
ก็ได้ตัดข้างนอกเลยแถวเดียว
ได้ได้เพิ่งบุญลูกกับเมียเด้อไอ้เกิ่งอะเด้อ
เนาะ
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
โดย
ดีเด้อ มันไปดีเด้อ
แล้วเอาชุ่มอยู่ไอ้ตอกใหม่แล้วก็จะแดนนะเธออ่ะ อ่ะ ทาก่อนมา
ให้ถอก โตแล้วถาก
คิดว่ามื้อนี้ก็น่าสิแล้วนะ
ถามว่าอะไรสิตอบ
เนาะ
ยังยังยังหืม
เฮ็ดหยังนะ
ยาวหลายเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้ก็น่าสิแล้ว
ปูเนี่ยนะ
ปูนี่นะ
แล้วปู
บ่ได้มันเอาเท่านี้คาเดียวนึงก็
แล้วแล้วก็ลาวปูกันน่ะแล้ว
โอ้ยแล้วก็ปูแล้วสิไป
แม่นว่ากัน
อย่าเอามันนี่ไปเด้อ
ทางใดเด้
เอาธรรมดา
คันเพิ่นบ่ปูน่ะบ่แล้ว
สลายเด้
แม่นตัว พากันนอนนี่
พากันนั่งกันนอนอยู่แล้วบ่แล้ว
ชื่อเอามือเลย
เป็นเดือนก็บ่แล้วคันบ่เฮ็ดที่อยู่นี่แหละคันบ่เฮ็ด
หน่วย เป็นธรรมดา พันฟ้าก็บ่เป็นบ่นั่นนี่เห็นไหมเอา
อืม อืม
นั่งรถเป้า
เอา
โอ้ย โอ้ยมุนไปมุนมาอยู่ครับ
หายลงมือแล้วบาดนี้
พันนะ ถากอะไร
มันมันเป็นหยังก็มันเป็น
มันบดแจบมันบด
พอดี มันบ่เจ็บ
บ่แจ๊บ บ่
นะ
ดีได้แล้วบาด
จะได้ถากหลายจนกึ่งปืนข้างใน
บ่ จะนำมาจ่อยไว้ให้กึ่งๆเข้าไปเลย
พันฝ้ายซะเข่าไปเลยลูก
เอางามๆได้เกิ่ง
เอาให้มันเสมอบ่ได้
เพื่อนเจ้าได้
แล้วแต่นะมันจะได้นั่นก็เอา
เนาะ
เฮ็ดเพื่อมัน
จะได้งามจะได้ขี้ไล่เบิ่งเอาเฮ็ดเอาเองได้
เอ้ย พันมา
อืม อืม
ได้แล้ว
อืม
อ้าว
ตัดเลยป่ะ
น้องบาด
อ๋อ
ว่าอะไรเลยอยู่ ถ่ายไป
เอา
งาน บ้าจ้อยพาเฮ็ดพาเฮ็ดแล้วเด้อ
สี่หมื่นตอกเนาะ
บอกให้เว้า
ไปไปกองก้นเสียกล้อง
เอ็ดไอ้สัส ฮะ
เอา
มันเอ็ดไอ้สังเนี่ย ว้ายเกิดจังสี่เกิง
เอาแล้ว
บ่
อืม
เดี๋ยวได้จะเห็นแนวนั้น
โตแล้วเป็นผู้จับว่าให้มันอยู่กลางนี่เด้อ
เจ้าของ
อืม
กลางเส้นนะกลางเส้นโอ
อืม้
ย
เกิดอะไรขึ้น
จังได้ บ่
ตอกออกบัด
มองไปซะเลยไหม
โอ้ย้
โอ ย
เปิดก็ลืมมึงเลย
ไอ้เกิง
ลืมเลยนะบอกว่าเส้นเครื่องเส้นเด้อเครื่องเส้นเด้อ
ไอ้เกิงเจ้าได้เห็นเองนะ
งอได้
ก็โตละพอดีบอกพอดี
อืม
เออ
เขาก็ตอกว่า
เออ
แล้วพ่อเขาว่าเอ้าคือสั้นเพิ่งหันงาม โอ้
มาก็ลุกแล้วนะ
แปลกอะไรลำตัวนี้
ไปเห็นเองนะไอ้เกิงเจ้าเป็นคนเบิ่งเนาะ ไปสั่งไอ้ต่อก็ต่อแบบเดียวแล้วนี่เลย
คือกันนั่นแหละโอ้ยมูอยู่ทางนี้เอาอยู่ ว่ายว่ายไปงัดตัวนั้นเนี่ยมันสิแตกหนนะ ไป
ต้องคอยสิตัดทางนี้เนาะ
เอาแล้วเขาตัดทางเดียว ตกประจงทางนั้นทางนี้ โอ้ยคือขี้บกแกมัน มันออกเลยตัวนั้นมันออกเลย พี่พี่
เหลือตัวเดียว
อัสสัง
เอาจิ้มว่าหน่อย
ฮะ
เอามา
บ่ฮักดอกใหม่มันนี่
มามา
แล้ว
เฮ็ดแล้วงานตะพุนตีตีอาย โอ้ย ไปเอาเขาตีเขางัดนี่พอดีเลย งัดงาน โอ้ย เอ็ดเสียเวลาอันนี้เลย
เอาตัดเรื่องตากัน
มาต่อก่อนจะงานออก เอาเลย
อ่า อ้าว
แล้วมัน
วิทย์แบบนี้ เอาจอย
เดี๋ยวเดี๋ยว หันมาก่อน
บอตอกกันจะงับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เจ้านั่นแหละ
เอาเลยบาน บานนี้ค่อยสิอยู่กลางเด้อ
อยู่ขอบ
เจ้าอยู่ขอบ
เจ้าอยู่
แต่สันมันสิบ่ถึกตลอด
ผู้กินน้ำ เจ้ากินเนี่ยนั่นๆเลย กินตกปลาอย่าง นะ
เออบ่เตะบ่เตะแต่ปูดอกบัดนี้มันวิ บ่เตะ
ดอกอันนี้
สำนียังสิเตะโว้ยมันบ่แม่นตีนแล้ว อะสั่งอะสั่ง โตก็ไปอยู่พูนเลยตัวน่ะ
อย่าให้งัดคือกินนี่ได้
บ่ บ่ยากดอก
อืมเป็นเลย
เดี๋ยวเด้อ
ตากก่อนเด้อเฮ้ย
ซอเฮาเสียไปใส่วะ
ตากก่อนเด้อเฮ้ย มันบ่ตากบ่ไรได้บ่ไรได้บ่ไล่ได้
เดี๋ยวนะ
หัวเจอเนาะ
อ๋อเธอลูกสาวก็ข้าวแป้งเนาะ
เอ้ยลูกสาวไอ้เกิ้ง บุญเพ่งบุญเพ่ง
เฮ้ย เอาตอกตอกตอกเขาสิงัดเขา
นะมาหยิบนะ
ทาง ทางหน้าทางนี้ที่ทางหน้า
ถีบอ่ะ
จะแม่นเลยทาง ทางไหนวะ อืมเหลือแดดแล้วเด้อบัด
เออ
มามามา
เดี๋ยวก่อนนะ
ถามแม่
อย่าพาว
อืม
โอ้ยบอกไป
เอาแล้วจะจะไป
ฮะ
อย่าพาวนะ
มันบ่ตรงกันบ่มันคือทางอาหาร
มันห้า
ไม้กง
อืม
เออ
โอ้โถ ปั๊บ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 
อย่าพะ
ดึงใช่เออเออเออ
พาเลย เอาเอาแห้งนะแม่
เห็นไหม มัน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาแรงไปเฮ้ยเขาขึ้นไปนอกขึ้นไป คือเย็นดีเลย
มันทับได้มัน
อืม
ไป
ทับได้ ของห้องงัดเขาเด้
มาเจอมันคืองอ ดึงเลิกนะแม่
เอ้า
เหยียบ
จะตีปากกันได้
เหยียบ
โอ้ย
ว่ามันจะไปตีเขา
พอดีนะดังเวอร์ๆนะครับ ให้เขาแปลง
อ่ะ ตีลงอีก
เด้อเด้อ
โอ้ยไปงัดก่อน
ทาแป้งแกงหนาส่องกระตุกอยู่พุ่นน่ะลูกสาว
เอ้าโอ้ยมันลอยตะปูลอย ฮะ
ขึ้นมาเบิ่งบ่นางลอย
ยังลอยมาตามผัวสมบ่หรือมาเบิ่งนำ
มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
เอิ้งจังได้พัวใครเอิ้งเขาขึ้นเขาขึ้น แม่นไว้เกิ้ง
เออ
ออกไปอยู่ทางนั้นก่อนเจ้านะเขาสิตัดตรงนี้ไว้ต่อ
เอาใส่แผ่นใหญ่ก่อนเนาะ
ใช่จะใหญ่เลยแหละ
เออ
โอ้ยอย่าให้มันผิดเด้อหัวหน้า
มันคือหน้าใหญ่หน้าย่อเนาะแปะนี่บ่
อันแขนขึ้นแขนขึ้นใหญ่
เศร้าหาก็มีก็ยังวะ
เป็นมาเท่ากันได้
แล้วมันยากขนาด
เอ้า
เออเอาไว้ก้างเอาไว้ก้างก้างเสร็จ
เขามาคิดราคาเดียวกันเลยเนาะ
อุชินะ
<coughs> แม่นราคาเดียวกัน
เออนั่นนั่นนั่น
เขาเสียได้ไหมนี่มันใหญ่เขาเสียได้เลย
เออมัน
อืมตอก
โอ้ยเรืออีหยัง
ตอกเลยเบาจอย
เตียง
เอาตะปูมาให้นะเราร้อยอย่าเผาขึ้นพูนพูนเอาตะปูหน่อยเด้อใส่ไอ้เกิงตะปูนะ
หันแล้วนะทองหันแล้ว
พี่ต้องทองกับทองย่างกับ
แม่นแม่น ผู้แปดน่ะ
ทองย่างก็นอนคืนเนาะนะอ๋อ
ผู้สี่เออตะปูตรงยางนั่น
เอาไปไปนำไง
ขึ้นมาโลด
ตอนนี้นี่ ยังเข้าก็ได้เอ้า
เอาต้องได้
ลงไปที่ไหนระวังตกเด้อ
โอ้ยสำนันนะจิ๊บจิ๊บ
ฮะ
จิ๊บ
เอาแล้วเข้าแล้วตอนนั้นนะ อ่า
กูเอาขึ้นมาไว้อยู่ในเฮือนโลด
ได้เราก็จอยดีวะ
เอ๊ะเจ้ขึ้นมานั่งลอย
นั่งให้กำลังใจผัวบ่
เอาลูกนอนซะบ่ เออ
เย็นบ่นางลอย อยากให้มันสะอาดบัดนี้ถูเอาเด้อบัดนี้เฮ็ดให้เฮือนใหม่เลยถูคู่มือแล้วมันจังงาม
อย่าแล้วแค่บ่พัดสามปีมันเป็นขี้แห่เลย แม่นน้องไหล
เด้อ
เดี๋ยว อันพี่น้องบ่แหวสิเป็นผู้อื่น
ถูเอาบาดเลยทำความสะอาดแล้วบาดทำ
เกิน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  มาเนี่ย หน่อย
น่ะ
อย่าควักใช้กันนะแม่
แค่ตาละ
เอาดู
เอาบาละใส่ไหนตาละ รักกันเนี่ย
ว่าอันบองโตทมน้ำลาย
โอ้ยทาเบิ่งมันเหี่ยวจะได้ซ้ำนี่
เออมีแต่แผ่นใหญ่เนาะนี่นะ
ตาห้าจะแผ่นปะ
หา
สามแผ่นบ่
เอาสามเพ
แผ่นใหญ่นี่นะ
แต่ว่า
เอาตัวนี้มาใส่กันเลย
มันบ่พอเขาเลยเอาใส่เอาแผ่นแผ่นใหญ่ให้
แต่ต่อข้างเดียวกัน
ลอย
ฮะ
เออเอาเป็นไงนี่แหละมาใส่
เดียวว่าตัวใส่
เออ
โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เย็นได้อยู่นี่เย็นก็อยู่เตียงอีกเนาะ
สิมานอนก่อนบ่น้องลอย
ได้นอน
เย็น
เริ่มเห็นหน้าเห็นตาแล้ว
บ่ได้ นอนบ่ได้เด้อ
เด้อเด้อ
ร้อยมาเด้อ
เป็นลงกับอเด้อ
โอเค
เป็นลงกับอเป็นในตัว ตัวไหนตะอ ตัวไหนเจ้ย
ขึ้นมา ลองบ้านใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
เออ เอามูดู
ขึ้นมานั่งเป็น
ดีใจบ่น้องลอย
ตาเขา
ลอย
มันเย็นตอนแลงสิไป
เลยบอก
อ่ะเบิ้ลเจอเบิ้ลเจอ
นอนอยู่นี่แหละ
ฮะ
โอเค
มันเย็นตอนแลงก็สิไปนอนอยู่นี่
นักไปเบิ่ง เอาไก่เปิดตาก่อนเปิดเปิดก่อน
มันเย็นตอนใดขึ้นมานอนตอนนั้น
เด้อ
ให้ตีนจาน
ไหนๆมันแล้วตอนใดขึ้นมานอนตอนนั้นบอก
ปบปบนั่นเนี่ย
เอออันน่ะ
มันเย็นตอนแรงจะขึ้นมานอนว่าซั่น
เออนี่นะ
ว่าทุ
ละนั่นละ
เพิ่มเรื่องก็เข้ามา
ตะโก
อะไรขึ้นมานอนบ่ใช่
เร็วเอาผ้า
ตะโกตะโก
ข้อยก็ว่าไปสิ
ตะโก
เข้าใจ
ตะโกนี่คือผ้าเนาะเออ
ตะปูกับตะปู เอาว่า ปริยานี่คือผ้า
เปรี้ย
เนี่ย
โอ้ย
เขาเราไม่ได้หันลิ้นเป็น
เปรี้ย เปรี้ย
สามมือไป
คือเจ้าเนี่ยว่าภาษาเก่งอยู่เนาะหันลิ้นลิ้นอันนั้นเลย
ได้บ่
ได้
ได้บ่
พอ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 
จะได้
เจ้าก็ตั้งใจแต่อัน
ยัง
ภาษานะ เอาเดียว
เอาเลย
ตอบเลยบ่ ตอบ
เอาคนก่อนเอามา ต่อต่าง
บอกว่าได้ปูแล้วมื้อแรกสิฮุบเสื้อผ้าขึ้นมาโลดนางลอย ฮะ
ขมั่งเลยดิ
ตัดเลย
ขึ้นไปนอนเฮือนใหม่ก็เด้อว่ามันเย็น
เดี๋ยว ตอกยังไม่ทันแล้ว
พอแห้งอยู่
หาดีใจเนาะ
อืม
ไอ้เกินใจฮ้อนนะสิ
ให้มันเร็วก่อน
ให้มันแล้วก่อนเพิ่น
มันขึ้นได้
แมนความ
แล้วมื้อใดจะขึ้นมื้อนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
พี่หันมาได้ก็เคยนั่งหันข้างให้เว้าถามนะอุ้ย
แล้วแต่บ่าวลาวบ่ นี่แหละนั่งหลอย
เว้าแล้วคือเต็มใจเลยหันหลังใส่กันอยู่
มันหอมเลย
มันฮ้อนบ่
มันหอม
ฮ้อนแล้วคุณสิตกไปเลย
อย่าไป
หักไอ้ดอกเอง
เดี๋ยวพ่อตัวเยอะนะเหรอ
เอาออกเลย
อันตัวตัวปืนนี่เอสเอ็มพีตัวแกตัวจ่อ
มันแผ่น
ตัวตัวตัวไอ้
เจอกันเจออะไรเลยมอง
ปาตาสบุตัวตัว
แผ่นใหญ่ไม่ให้พูด
นี่เด้นี่นี่นี่
ว่ายังนั่งลอยนี่
แล้วไว้เนาะ
อืม
เบิร์นบ่สาวหา
เคยว่าชาที่ไหนบ่
ตะเบิร์นหน้าสาว
ถามว่า
เสียงดาว
พอยังก็
นี่ตัวแก
นั่นมองเห็นแต่ ใครไปมาดอดแป้นเลย
จะบ่มักแผ่นใหญ่บ่
อ่ะตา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 
มากคือกันเลย
ดอดแป้นฮะดอดแป้นฮะ
ไปอยู่บ่เนี่ย
มักใหญ่ๆบ่
นี่
<laughs> บ่มาก
จะมักใหญ่ๆแม่นบ่
งานนี่
เออ
โอ้ขากระเทือนนางลอยไป
ขนาดลายมีงอดนี่เนาะ
คักแล้ว
เนาะ
หยังนั่นน่ะ
มีงอดมีงอด
คักแล้ว
งอตอด
มันเห็ดตัวตัว
ไม่ก็มีแต่ไม้อย่างดีเลย
เออของเห็ดกระปุบกระปับมันก็ตอดนั่นแหละ
เรื่องมันคักคัก
โอ้ย เอา
นี่เศษไม้เนี่ยจะก็เก็บไปดังไพ่ฮะ
เอา
บ่งแม่บ่ลาว
ว้าไหนไหนตาด้วย
ใช่
ลูกคอยนั่น
เดือตาตีกันอ่ะ
ทาแป้งเลย
นั่นก็
อยู่พุ่นบ่
เอาไม่นี่
เออ
นั่นก็ดังนี่
เออนางบุญมีนอนอยู่พุ่นบ่
ลูกคนนี้ลูก
เออ
เออ
อ่ามันเป็นสั่งอันนี้
วันเพ็ญ
เพิ่นสิแต่งหน้าไปไสน่ะ
บ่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 
บ่จักแล้ว
มันเป็นอย่างก็ขากหลาย
อืม
มันได้เฮือนใหม่สิแต่งหน้า
นี่เออ อันนี้มัน
โอ
เลย
ต้องเอา
้
เออ
ออก
เออได้ได้ไปเนี่ยได้ได้
ได้เฮือนใหม่ที่แต่งหน้าแม่เด้
โดย
ไปได้ไป
แม่ตอนแรง
นี่
เออ
แล้ว
แม่ตอนแรกที่แต่ง ใจก็ให้เบิ่งนะ
เออตีกไม่ได้เสียไปกินไป
แต่แกผัว
ฮะ
ตีกไม่ได้
บ่
ตีกไม่ได้
ข้าวเลยบ่ได้กินนะโว้
ถึงเจ้า
ตีกของใครกับตรงแรกของใครกับตรงเลย
ไปยังบ่กิน
ไปเฮ็ดกินเลย
ของกินก็มีไปเห็ดไหม
ไปไปเฮ็ดกินไป
เอาอยู่มาจอย
บ่ค่อย
เอาอยู่มาจอยอ่ะ
พาเบิ่ง เบิ่งซื่อๆก่อน
เป็นบ่
ไปเบิ่งซื่อๆ
งามบ่
หลายเนี่ยคนนี้
ค่าเบิ่งซื่อๆเว้าไปแล้วบ้าน
บ่
อ่า
อยากเบิ่งอยากเบิ่งก่อน
อยากกินข้าวไปเฮ็ดกินโลดแล้วไปนี่แม่
อืม
สร้างก็หิวเขาล่ะ
อยากเบิ่งก่อน
เออไก่เตอตาเยอะมาเตอะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่เลย
เอาเด้อ
อืม
ตอนแรกก็สิขึ้นนอนอยู่นี่แหละ
หืม
ค่อยว่าตอนแรกก็สิขึ้นนอน
คือนอน
ตอนแรกที่ขึ้นนอนน่ะนะก็ว่า
อย่าอย่า ท่านหาอย่าละอย่า
นอนใช้แล้ว
นอนนี่
นอนเฮียนนี่แหละ
ขึ้นนอนเรือน
ให้มันแล้วก่อนจั่งนอน
ให้มันเร็วก่อนพาว
คลัม
มาตะเลย
ใจเย็นๆเจ้านี่ใจห่อน
มีจ้าที่ว่าการ
อันนี้
ฮะ
คาลำ
อีจ้าที่ว่าการกูจะกู
เอาไปตะกุนไปเกงโลด
เพียงไงรู้ว่าเพียงอ่ะ
มันมันเย็นมือแรงขึ้นขึ้นมานอนเลย
ค่ะช่วยกันได้ด้วยค่ะ
เอาเอาพาไปพูดพาพาพา เขาพาเขาฮิตอยาก
ถึงใจตาจ้า
เบา
ฮิตอยู่ตารางเขาเออ เอาเจ้า
เสมอบ่
เอาเจ้าเอาดอกอ่ะ อ่าพอ โอเค
ตอบ
ตอก
โอเคนะยังเขาว่าโอเคนะ
มีฮอดภาษาฝรั่งบ้าง
บ่ อ่านั่นยังโอเคนะ
ครบเบิดได้สามภาษาผู้ใดอยู่นี่นะ
อืม
แปลว่าบ่ตกลงดิ
อืม
ว่าเฮ้ยนั่นนี่ด้วยพอทันกันเลย
มีฮอดฝรั่งอังกฤษแล้วบ้านนี่ ผัวนางหลอยนี่
ไปบ่ ไปกระแปะน่ะ
หืม
ไปกระแปะ
เดี๋ยวไอ้
ไปจังตัวน้อยไม่จังตัวน้อยไปจังปะไก่โคตัวน้อย เออ
ว่าอย่างนั้นนะ
เออ อ่ะปีนเรื่องกัน
จะไปเห็นกินก็ไปได้ไหมจ๊ะหนู
เรียบเรียบ
อะไรอ่ะเอาเอา
อ่า
ไปโลด
บีเด้อบีเด้อ
อาโก
อย่าเอาอะไรเลยครับ
ไว้เอาผ้า
อ้าวเอาเกย
นี่ได้ฉัน
ลุกขึ้นก็เอาเกยเลย
ชื่อเอามูลนะ
ปล่อยลงเด้อ
เออเจอหน้านี่มัน
เอาอย่าเห็นแห้งแน่เกินเอา
ตกหันนะพอแห้งอีกแล้ว
พันฝ่านั่น
แห้ง
ดีใจแล้วได้เฮือนแล้ว
บ่จักกดเลย
ดีใจเลยได้เฮือนเลย
ดีใจนะ ยันบ่
ดีใจมากมากบ่
บ่ บ่ได้อยากดีใจ ดีใจนะข่อยว่า
อืม
ใจน้ำดีใจ
ดีใจนำ
ดีใจแล้วได้
บ่อยากกินข้าวบ่
อย่ากินของเขา
ไอ้เกินก็สิบ่กินบ่บัดนี้
แต่ได้แต่บอก
ก็สิบ่หมดบัด
บ่อยากกินฮอดข้าว
โอเคพี่น้องมาจบชีวิตเลยเนาะ
พอได้แล้ว
เบิ่งนั่งอยู่ ขอบคุณขอบคุณชมเด้อลงไปก็
ว่าได้ยังนา เอ็นพี่ดอกเจ้าอ่ะได้มันเฮามัน
โอเค
พบกันใหม่คลิปหน้า
เฮามัน
ได้ป่ะ
ไปแล้ว
ลุยเลยจ้อย
ตอกตอกตอกลุยเลยตอกพี่ก่อน
ลุยลุยลุย
โอ้ มี บางแล้ววันนี้อ่า
มาแล้วก็ดึงพยางไปบุงทางนั้นนี่
อืม
มันก็สิโฮมตลอด
ฝนก็บ่ตกอีก
คนก็พัก
อืม
ตกได้ตกเลย
แดดก็บ่ย้านฝนก็บ่ ฝนก็บ่ย้าน
อืมแดดบ่หุนบ่ยาก น้องบ่าจ้ะ
เอาละ
โอ้โอ้
เรียบร้อย
เออตัวตัวปืนดอดอดอ
ว่าหยังแลบ
น่าสะเอาที่บ่ตก
อืม
ทีนี้ดู
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องครับผิดพลาด
ว่าตะละเม็ด ใส่
ขอโทษขออภัย
พักผ่อนบ่
คลิปนี้ก็สวัสดีและสบายดีสบาย
อยากกินข้าวเลยบ่สร้าง
ตะก้อนตกปลาเนี่ยคุยดอตอดปะ
ได้หยังกินน่ะเห็ดหยังเห็ดหยังกินน่ะแกงเห็ดน่ะบ่
ต้มเห็ดบ่
โอ้
ไม่แก่เลยอ่ะ อ่าตัวหนึ่งสักดัง โอ้สักไงดูดูเบ็ด เอาเอา
มันมีแม่แต่ละวะ ว่าเฮ้ย ที่จะใกล้ผืออยู่ไหนแกะลง อันยาตีแม่พอดีเด้อ เดี๋ยวขอสิหมุนก่อน
แรตายยังไงมันแรตะมูเลยเถอะอะไรไร
อืม
สวยสวยสวยปกสวยปลาย
ต้มปลาขอใหญ่บ่ ต้มปลาขอใหญ่ เดี๋ยวนะ
เอาซับเพิ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กินตรงแตกนะ
อยากเข้าก็เป็นเข้าเห็ดนะนี่ ป้าจะไปเขียนแถวเขียนหา
เก่งสูบน้ำเมียเจ้าแน่ เมียเจ้า
สูบหน้ามาเลยเอาโก้ยอยากเข้า
ได้
เอ้ยยำ
ได้ป่ะได้ป่ะ
เคเค
เคไปยังแต่ว่าบ่ตกลงเลย
ตอกตอกตอก
เพื่ออย่างไรเพื่อซุป
เอาตอกเลยได้ ตอกเจนี่ นี่ยำ
ไวเนาะสั่งเนาะเห็นยังปั๊บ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 เลย
เห็นยังปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมไวเลย
มันต้องซุปมันนะ พอดี
เป็นชั่วโมงเลยบอยจอยตอก
ไว้มือสมัครเล่นให้เนาะ
เออไม่ใช่
อ่า อาจสิตอกไว้ไปก็ตอกหัวบ่มือเจ้าของได้เห็นได้
เด้อบ่าวเด้อ
ได้ไม่ได้ ยศยศ
มันเพียงเด้ดิ
เอาก่อนนะ
ได้ป่ะ
ก็ได้เท้าก็ได้เขาขีดคอนั้นก็ได้เขาตัดก็ได้
ตี
เออ
อย่ามาตอก
อ๋อตอกตอกโลด
ตอกแล้วคนมักตอกนะ
ตอกเนาะ
คนมักตอกอ่ะสิ
โอ้เขาขักเนาะเหล็กตัดนี่
แม่ ไปใส่แล้วฮะ เอาดู พอดีประธาน
กินน้ำ
อย่ามาอีก
ไปกินน้ำ
ขอมาอีกนิดนึง
เราจะขอ ได้พอดี
พอดีได้ชำนี้ได้เลย
โอเคได้ได้
ชำนี้นะ
ได้แล้ว
เอาบ่
รอกันเลยครับพอดี นายตัวกระปืนเลย เอาเลย <laughs> ย่างดุหลาย ย่างดุ เสียดายยังก็ใส่เฮือนโตคนเก่าเนาะ
หายัง หายังบัดนี้
เพิ่นว่าเสียดายเป็นไงเอาเสียดายยังก็ใส่เฮือนโต
อืม
ว่าไปพี่เกิง ผ่าอยู่นะโตเลย โอ้น่ะ ถ้าไปได้ละ ออนก็ตรงขยับเลยพี่เลย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สิได้จบคลิปไปซ้ำนี้ก่อน เนาะ สิแกงปลาบ่มันนี่ วันเพ็งคักนี่ดีป้าตัววันเพ็งคืองามแท้ เพิ่ฮะ ทาแป้งทาครีมไปใส่นี่วันเพ็ง ป้าตัวลูกนางลอยลูกไอ้บุญเก่ง พุ่นน่ะทาครีม เห็นหน้าขาวออกลอกเนี่ย อืม คัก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  สาววันเพ็ง สาวบุญมีก็นอนรับจุ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้จบคลิปไปซ้ำนี้เนาะ <coughs> ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไปกินนะ โปรดติดแซ่บบอกกับพัดนะ บ่ คิดว่าสิกินว่าเป็นฉันออกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อขอบมุกขอบใจผู้รักผู้ใหญ่เบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอน ที่ให้การช่วยเหลือ ครอบครัวนางร้อยเนาะให้บุญเกิง ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสู่คนให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแรง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสบายดีบุญเพ็ง โดยโดยสบายดี